อ่ะน้องคุณสวัสดีคุณครูหน่อยสิคะ
สวัสดีไหมคะเดี๋ยวลองดูนะคะ
โอ้ยดู
นี่ เป็นไงคะ
ทั้งสวัสดีทั้งขี้เกียจนะคะน้องขุน
ช้างสวัสดีคุณครูด้วยนะ ช้างสีดอขุนเงินค่ะแสนรู้เหลือเกินนะคะพานักเรียนมาส่งที่โรงเรียนบ้านยะวึกผจงราชวิทยาคารอยู่ในเทศบาลตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ พอมาถึงหน้าโรงเรียนปุ๊บ ไม่พอนะคะ เจ้าช้างสีดอขุนเงิน ทำความเคารพครูด้วย ทำความเคารพครูกันทั้งนักเรียนทั้งช้างแหละค่ะ ควานช้างค่ะนายสุรชัยอินผองเขาเล่าให้ฟังบอกว่าปกติเนี่ยนะคะก็จะพาขุนเงินอายุเก้าปีออกกำลังกายเดินกันแบบนี้ทุกเช้าก็เห็นว่าหลานกำลังจะไปโรงเรียนก็เลยบอกหลานเอ้านั่งช้างไปโรงเรียนซะเลยเดี๋ยวน้าไปส่งนะคะชวนหลานๆกันสามคนนะคะขึ้นมาบนหลังช้างแล้วก็พาเดินไปตามท้องถนนเนี่ยนะคะมาส่งที่โรงเรียนไม่ไกลจากบ้านค่ะห่างกันแค่แปดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะแล้วก็บอกว่าไม่ได้มาส่งบ่อยๆครั้งนี้เนี่ยเพิ่งจะมาเป็นครั้งที่สองเท่านั้นเองดูสิคะเพื่อนๆแหมมองตามกันโอ้เจ้านี้ มากับช้างเลยค่ะเอาลองฟังเสียงควานช้างหน่อยค่ะ
ก็มาเป็นบางวันนะครับ แล้วแต่ที่เราสะดวกนะครับผม ครับ
อืม แต่ก็มาบ่อยครั้งอย่างเงี้ย
มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับ
อืม
ปกติเด็กๆกับช้างนี่เขาสนิทกัน
สนิทกันครับ เพราะว่าเขาไปช่วยงานตลอดครับ ช่วยงานคือไปหาหญ้าหาอาหารให้กับคุณเงินตลอดครับ แล้วก็ช่วงโควิดปิดเทอมนะครับ ก็ไปอยู่ที่นู่น นอนที่นู่นนะครับ กินที่นู่น
ที่นู่นคือที่
คือที่บ้านผมครับ
ที่บ้านเนาะ
ครับ ที่บ้านผมคือกินอยู่ที่ที่บ้านเลยนะครับก็เป็นลูก
อืม เขาก็เลยคลุกคลีอยู่กับน้องถมเงิน
ขุนเงินครับ
เออขุนเงิน
ครับ อยู่คุกคีอยู่ตลอดครับ ให้หญ้าให้อาหารกันตลอดนะครับ
คือมารอบแรกเนี่ยก็ยังมองอยู่ว่าเอ๊ะเอามาโปรโมทอะไรหรือเปล่า นะเอามาหยอกกันไหมไม่ใช่ฮะนี่มารอบสองเลย
ค่ะแต่ว่าเขาเป็นนักแสดงอยู่แล้วพอบอกว่าให้สวัสดีคุณครูหน่อยก็เลยง่ายเลย
เออ ครับ เนี่ยเรื่องควานช้างเขาเล่าว่าขุนเงินนี่เขาเป็นช้างอารมณ์ดีนะฮะ ชอบเล่นกับเด็กๆด้วยครับ ของโปรดของขุนเงินก็คือนมถั่วเหลืองฮะ ถือว่าใครผ่านไปผ่านมาไปให้ขุนเงินหน่อยนะครับปกติแล้วขุนเงินเนี่ยนะครับก็จะรับจ้างรับงานแสดงตามงานต่างๆงานบวชพระ
อ่ะน้องคุณสวัสดีคุณครูหน่อยสิคะ
ช่วงนี้คือไม่ค่อยมีงานนะฮะเนื่องจากว่าเจอสถานการณ์โควิดไปฮะแต่ดูสิครับชมครับเป็นภาพความน่ารักครับเป็นภาพความตื่นตะลึงครับโอ้โห
โอ้ยดู ทั้งสวัสดีทั้งขี้เกียจนะคะ
นี่มาส่งกันที่โรงเรียนเอาเอาช้างมาแบบนี้เลยหรือแล้วนั่งกันได้สามคนนะฮะสบายๆเลยอ่ะทุกทีนั่งรถอีแต๊กเราคิดว่าน่ารักพอแล้วนะฮะ นี่เอาช้างพี่เบิ้มมาเลยนะฮะ
อ่าบ้านนี้เขาเป็นลูกหลานของควานช้างแล้วก็เด็กๆเองเนี่ยก็เคยเลี้ยงช้างอยู่กับช้างอยู่แล้วนะคะก็ไม่มีใครตื่นช้างช้างก็ไม่ตื่นคนด้วย
ครับ ต่อไปก็จะมีอีกอาชีพหนึ่งได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ